ขอบใจทุกคนนะที่เก็บเงินกินทามกับบอกกบเอา
ตอนนี้ 7 โมงปลาย เฮานอนตอนประมาณ 5 โมงครึ่งเนาะ
เบากบมาส่งบริโนอนเลยเมื่อคืนนี่ คือคืนคือขนองขนาดเนาะฝากติดตามบอกกบนี่เด้อคันไผเห็นในคลิปนี่กันเนาะ
สบายดีทุกๆคนเนาะ ยินดีต้อนรับสู่ K9P Channel อันนี้เป็น อีก EP หนึ่งเนาะที่ว่าตื่นมาเฮานอนตอน 5 โมงครึ่ง เฮาก็ยังส่งหาไอ้จูดี้ไอ้จูดี้ก็ยัง ส่งมาเรื่อง GoPro เนาะที่ว่าเรา collecting จะ ซื้อ GoPro ให้ K9P ขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอบใจทุกคน ขอบใจทุกคนที่ พยายาม ซอก donation เนาะให้กบ K9P ตอนนี้เฮาก็กำลังไปฮับ Bigyai เมื่อกี้ Bigyai โทรมาเนาะ Bigyai ก็โทรมายันตกยนต์ตอนนี้เฮาก็กำลังไปเนาะตอนนี้ 7 โมงปลายเฮานอนตอนประมาณ 5 โมงครึ่งเนาะ นอนชั่วโมงครึ่ง สภาพก็ประมาณนี้เนาะ ไปส่งแล้วแล้วก็ กลับห้องกลับห้องแล้วก็ อาบน้ำเปลี่ยนเครื่องแล้วก็ไป เวียกต่อ โคตรเมื่อย ฝากทุกคนติดตามเนาะสำหรับคนที่ว่าเพิ่ง หากะเข้ามาเบิ่งก็ให้ทุกคนกดติดตามกด Subscribe เนาะ แล้วก็ช่วยแชร์ ปั่นวิวให้กบเนาะเพราะว่ากบจะ ได้ผ่านเกณฑ์แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้เนาะจากสองนี้เนาะ ตอนนี้ 7 โมงปลาย 3ตอนแรกว่าจะไปฮับ Bigyai ตอน 6 โมง 50แต่ว่าเฮาก็นอนตื่นสวยเนาะเพราะว่าเฮานอนชั่วโมงครึ่งอีหลีชั่วโมงครึ่งทุกคนย้ำว่าชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้จะไปฮับ Bigyai เพราะ Bigyai โทรนำหลายเทื่อเนาะ ตื่นมาบ่ทันล้างหน้าหยังเนาะ นี่ต้องไปฮับเลย อันนี้มันอยู่หลวงพะบางเนาะอันนี้ นี่ เส้นทางครับประมาณนี้เนาะ แต่ว่างามดีเลย อยากให้ทุกคนมาเที่ยวเนาะสำหรับคนที่อยู่อเมริกา และคนที่อยู่ต่างประเทศที่ว่าบ่เคยมา บ้านพ่อบ้านแม่ ของแต่ละคนเนาะบางคนอาจจะเกิดอยู่ต่างประเทศเลยเนาะอาจจะบ่เคย ได้มาเหยียบแผ่นดินลาวก็อยากให้เชิญเนาะ เชิญชวนทุกคนที่ว่า อยู่ต่างประเทศลองเปิดใจลองมาเที่ยวเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะไปฮับเนาะแล้วเราจะไปส่ง Bigyai ภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้ ນີ້ຕາເວັນ ອາດຈະເປັນຕາເວັນ <laughs> เห็นตะเวนตอนนี้ เห็นตะเวนในຮອບຈັກປີວະ. <laughs> ກຳລັງຂີ່ເຂົ້າມາຫາ Bigyai ເນາະຕອນນີ້. ເອົາ ຖ່າຍຄລິບ. ຕອນນີ້ກໍຮອດທຸກອັນໂຮງແຮມແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ໄດ້ນອນຢູ່ຫວາ?
ຮະ?
ນອນຢູ່ຫວາ? ບໍ່ນອນນະ. ແມ່ງນອນຊົ່ວໂມງເຄິ່ງ. ໂອ້ຍ ຊິຕາຍເລີຍ. ໄອ້ນີຕ້າ. Hello, hello, good morning ນີຕ້າ. ໂອ້ຍ ເຈົ້າລີ້ຂ້ອຍບໍ່ເວັດເນາະ. ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງຖ້າລີ້ ໃສ່ກະເປົາ. ກະເປົາຕົວໃດ? ຈະເອົາຂຶ້ນ.
ສີແດງພຸ້ນ.
ສີແດງນີ້. <laughs> ບໍ່ໄດ້ນອນ ໂຄດເມື່ອຍເລີຍ. <laughs> ບໍ່ຢາກຕື່ນນະ. ອັນນີ້ເປັນຄລິບສຸດທ້າຍເນາະ ແລ້ວເຮົາຈະໄປປາກເຊ. ໂອ້ ບໍ່ຖ້ານອນເນາະ. ຕໍ່ໄປອາດຈະໄປທ່ຽວເນາະ ແລ້ວກໍຈະຖ່າຍພາບບັນຍາກາດ ເພາະວ່າກົບມັກແຄມປິງ ມັກໄປທ່ຽວ. ເອົ້າ ດຽວລືມໄດ້ນີ້. ເອົ້າ ວ່າບໍ່ເຊື່ອ. ເອົາ ໄຂກ່ອນ. ໂອ້ ມັນໄດ້ກໍຍັງຫຼັບຢູ່ເນາະ. ໄປ
ກຸນແຈ
ຍັງນອນຢູ່. ນີ້ ໄປ ດຽວເຮົາໄປສົ່ງຢູ່ແອພອດ See you next time. ໄປເນາະ ເຊັກເອົາ. ອັນນີ້ເປັນພາບບັນຍາກາດໂຮງແຮມ. ຢູ່ນີ້ຖືກໃດ ຢູ່ນີ້ຄືວ່າຄືນ 200,000 ກວ່າບໍ ຮູ້ສຶກວ່າຖືກກວ່າໝູ່ເນາະ. ປົກກະຕິຢູ່ບ່ອນພັກຢູ່ຫຼວງພະບາງນີ້ຈະປະມານ ຕ່ຳສຸດແມ່ນ 300,000 ກີບ. ໂອເຄ ເອົາ ບໍ່ບອກ. ປົກກະຕິບ່ອນພັກຢູ່ຫຼວງພະບາງປະມານ 300,000 ກີບ ຫາ ຕ່ຳສຸດເນາະ 300,000 ກີບ ຮອດຫ້າ ໂອ້ຍ ຮອດ 2-3 ລ້ານເນາະ. ອາດຈະເຮົາໄປສົ່ງກ່ອນ ສົ່ງ Bigyai.
ตอนนี้ก็มาฮอดสนามบินแล้วเนาะทุกคนเนาะ บ่าวกบมาส่ง บ่ได้นอนเลยมื้อคืนนี้ คึกคื้นคึกคะนองขนาดเนาะ
จอดปะไสวะ แอบมานี่ก็ได้ติเนาะ ขาเข้า ขาออก ขาออกตั๊ว
ขาเข้า ขาออกตั๊ว
ออกตั๊ว ออกไปเว้ย
เออ แม่นเนาะ
เข้าก็แม่นมาฮอด แอบอยู่นี่ได้อยู่เนาะ
ลงเลยไสนี่
บานิต้า
มาสนามบินฮอดนี่นะทุกคนเนาะ ใหญ่กว่าปากเซอีกสนามบินมัน เขาอยากส่ำๆ เวียงบ่ สนามบินใหญ่ขนาดเนาะ
มีสี่อัน
ฮะ
ขาเข้า ขาออก ขาเข้า ขาออก โอ้ ประตูเดียว
ปากเซ หลวงพะบาง เอ้า อิหยังนี่
แม่นแล้ว แม่นแล้ว อยู่นี่แหละ ขาออก ดีพาร์เจอร์
ขาเข้า
เข้า คนเข้า
ไป เครื่องลงกันเนาะ
บรรยากาศ
แพนด้า เออ แล้วกระเป๋าข่อยอยู่ โอ้ย ส่งปีดออก แล้วกระเป๋ากันเนาะทุกคนเนาะ ฝากติดตามบ่าวกบนี่เด้อ คันไผเห็นในคลิปนี่กันเนาะ เพราะว่าเพิ่นมาเฮ็ดยูทูบใหม่ ฝากทุกคนซัพพอร์ตทีมงานแหน่เนาะ ฮะ เอาแล้ว
โอเค เจอกัน
เอา thank you thank you หลาย
ๆ ฝากติดตามแหน่เด้อทุกคน
จบแล้วบ่คลิปนี้
เออ คือสิแม่นจบแล้วแหละ
คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อทุกคน อันนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่เนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป คันอยากเห็นเฮ็ดคลิปหยังก็สามารถคอมเมนต์
บอกได้เนาะ แต่ว่าไปอเมริกานี่สิได้เฮ็ดหลายคลิปอยู่เนาะ นำกันเนาะ
อาจจะเฮ็ดหลายแหละ เพราะมันต้องอันนั้นไปนำนะ เฮ็ดหลายๆอย่างไปนำควบคู่กัน เอ้า thank you หลาย เดี๋ยวสิเข้าไปเดินกันเนาะตอนนี้
โอเค ขอบใจเด้อ
บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อ
ขอบใจเอื้อยจูดี้ ขอบใจทุกคนเนาะ สำหรับ collecting เอาแล้วอัน
แม่น
กินทานเด้ กิน
ขอบใจทุกคนเนาะที่เก็บเงินกินทานกับบ่าวกบ ทุกคนเด้อ
บายทุกคน บ๊ายบาย โชคดี โชคดี นิต้า ฝากปิดคลิปแหน่ ปิดคลิปแหน่
ฝากหยังเกาะ
K9P
โอเค
ฝาก
ກົດຕິดตามช่อง K9P
K9P
Channel แน่เด้อ
ทุกคน
บุยบุย
บุยบุย บ๊ายบาย
บุยบาย บ๊ายบาย
แท็กแท็กแน่ แท็กไง
เฮ้ย
เอาแท็กแท็กแท็ก โอเค บ๊ายบายเนาะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน เบิดส่ำนี้เนาะคลิปนี้ บ๊ายบาย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แน่เนาะ ດຽວກໍໄປປ່ຽນເຄື່ອງ ໄປວຽກ เบิ่งสภาพ นอนหน่อยเดียวเนาะ บ๊ายบายทุกคน ขอบใจเด้อ ปิดคลิปแล้วเนาะทุกคน แต่ว่าวันด้าลืมเกิบอยู่รถ ก็เลยโทรไปบอก Bigyai มาเอาเนาะ นี่ ตอนนี้กำลังย่างมา ลืม ลืม โอ้ย จะแม่น เอ้า เอ้า ພຸ້ນ เบิ่ง เบิ่งสภาพมัน เอ้า ດຽວເຮົາກໍຈอดรถ <laughs> ຂວາງທາງແລ້ວ. ເອົາຕິເກີບ ເກີບ ນີ້ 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 ຢູ່ນີ້ ຢູ່ລຸ່ມນີ້.
ເກີບ
ດຽວພໍດີ
ເກີບພວມ.
ເອົາ ໂຊກດີ ໂຊກດີ
ບາຍບາຍ ເຈີກັນ ບາຍບາຍເດີ ອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ໂອເຄ ໄປ ດຽວເຮົາຈະປິດຄລິບອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ ໄປກ່ອນເດີ ດຽວກໍໄປປ່ຽນເຄື່ອງໄປວຽກກ່ອນ. ຕອນນີ້ປະມານເກືອບ 7 ໂມງເຄິ່ງເນາະ ກັບໄປຮອດຫ້ອງອາບນ້ຳປ່ຽນເຄື່ອງກໍໄປວຽກ ເຂົ້າວຽກ 8 ໂມງເນາະ. ບາຍບາຍ ຂອບໃຈທຸກຄົນ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ຊ່ອງ K9P Channel ແດ່ເດີທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ.